สวัสดีครับนานะวันนี้ก็มาตีปลาช่อนเหมือนเคยครับ วันนี้ก็ใช้เหยื่อของกบยางสมิหลาครับ ตัวนี้4เซน น้ำหนักก็อยู่ที่7กรัมนะครับ แล้วก็ คันก็จะใช้ของฟิชคิง รอกก็เป็นไดว่า CR80 ครับ สาย PE ก็ ของ GMAX เบอร์ 2 ครับ หน้าตัดอยู่ที่ 0.23 ครับ ไปดูครับว่าจะได้ไหมวันนี้
เปลี่ยน มาทางยวงเนี่ย ไอ้เดียวอย่างนี้เนี่ย
จับเลยครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่ เข้ามุมนี้เหรอ ได้ครับ วัดเลยครับ โดนโดนอู้ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ เด็กเว้นครับเด็กเว้น นึกว่าตัวใหญ่ เด็กเว้นครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่
ลงเลย ได้มาแล้วครับตัวนึง
นี่ครับได้มา1ตัว ไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ตีเล่นๆไป
สมิลาครับอย่างเคย
เอาครับ มาถ่ายรูปกันก่อน
นั่นตีไปตายโคนไปนะ โคนนั้นในมุมมัน ตีไอ้ป้านลงกลาง ไม่นี่ว่านะ ลอยเลยลอยเลยลอยเลย ลอยไหมป่าใต้วิ่งไหมโอ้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 
Wow.
สุดยอด
เก็บก่อนเก็บก่อน
ถ่ายรูปกันครับ
เกิน
นั่นแหละ <coughs> โอ้นี่ครับ ได้มาแล้วครับโปร สุดยอด
คิดว่าจะแห้วแล้วครับผมไม่แห้วครับ
ยอด
กลองเนี่ยเนาะ
ใช้เหยื่ออะไรกันตัวนี้
สมิลาของเดิมครับผม สมิลาครับผมเต็มปาก
ไซส์สวยเลยครับ
ไม่มีหลุดครับ
โอ้
เป็นเพดานเหงือก
เอาครับ ถ่ายรูปกันครับ ครับ วันนี้ได้มา3ตัวครับ
ดูผลงานหน่อย
ตัวไซส์สวยๆครับ นี่ครับ ได้ครับ กบยางทั้งนั้น
สมิลาล้วนๆนะครับ
ครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับได้แค่นี้ก่อน ไม่ไหวแล้วเหนื่อยข้าว อยากข้าวด้วย
ลมลงด้วย
ลมก็แรงฝนก็ตกเมื่อกี้เกือบกลับแล้วครับ
เปียกยันหำเลยครับตอนนี้
วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ